สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกัน <coughs> ในค่ำคืนวันนี้นะครับผม วันนี้วัน พฤหัสนะครับ 17 กรกฎาคมครับ ก็วันนี้รายการสำคัญก็จะเป็นฟุตบอล ยูโรปาลีกนะครับ ก็จะเป็นรอบคัดเลือกรอบแรกๆเลยนะครับผมก็ มีเตะกันหลายคู่ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยที่เตะกันอีกหลายคู่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเกมเลก2นะครับของวันนี้ต่อยอดมาจาก ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับผม วันนี้ครับผมก็ยังหยิบคู่ที่ผมพูดถึงเมื่อสัปดาห์ก่อนไปนะ ก็จะเป็น ในส่วนของ อีเวสเทมเปเล่ครับจาก ฟินแลนด์นะครับเจอกับชัคเตอร์โดเนตนะครับผม เกมนัดที่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าสกอร์มันขาดไปแล้วนะครับก็เป็นทางฝั่งของชัคเตอร์ที่ ถล่มไป 6-0 นะครับก็กดไปครึ่งโหลต้องบอกว่าจริงๆก็ อย่างที่บอกคือเรื่องของ ประสบการณ์ในยุโรปอ่ะคือมันค่อนข้างต่างเยอะมากคือชัคเตอร์เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเป็นทีมที่เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกบ่อยบางทีก็ไปถึงรอบน็อกเอาท์ด้วยแล้วก็เล่นในยูโรป้าอะไรเนี่ยก็คือเล่นบ่อยมากไปถึงรอบลึกๆก็บ่อยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่นักเตะค่อนข้างดี มีศักยภาพที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เมื่อเทียบกับทาง อีเวสเทมเปเล่ก็ต้องบอกว่ามันสวนทางกันมากๆนะคือผลงานก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ในลีกแล้วก็ นักเตะก็ ไม่มีเกรดดีสักคนคือแบบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกรด B เกรด C เกรด E อย่างนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆก็เป็นรองอยู่เยอะมากๆวันนี้ผมมองว่าได้กลับมาเล่นในบ้านแต่ด้วยความที่สกอร์มันขาดไปแล้ว 6-0 คิดว่าพวกเขาก็น่าจะทิ้งแล้วแหละนะครับก็น่าจะเก็บตัวเก็บแรงเอาตัวหลักๆเนี่ย ไปสู้ในลีกต่อเพราะว่าตอนนี้ในลีกก็เป็นรองจ่าฝูงนะครับ ในลีกเนี่ยตามหลังอินเตอร์ตูคูจ่าฝูงอยู่1แต้มก็เอาไปลุ้นแชมป์ดีกว่านะครับผมว่าเกมนี้ก็อาจจะให้โอกาสพวกตัวสำรอง ดาวรุ่งลงเล่นเป็นการเก็บประสบการณ์บ้างนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็ชัคเตอร์ก็อาจจะมีการ rotation เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่คลาสบอลมันคนละคลาสนะครับประสบการณ์มาตรฐานฟุตบอลต่างๆมันต่างกันเยอะผมเลยคิดว่าเกมนี้ ก็ยังเชื่อมั่นว่าต่อให้ชัคเตอร์จะเป็นฝ่ายออกจากบ้านไปเยือนแต่เชื่อว่าก็ เรื่องของรูปเกมการครองบอลโอกาสต่างๆในเรื่องของการเข้าทำก็ต้องบอกว่าน่าจะมากกว่าแล้วก็ครองเกมอยู่ฝ่ายเดียวเพราะว่าเกมนี้ก็มีโอกาสที่จะย้ำแค้นได้อีกนะครับ เกมนี้ก็ผมว่าอาจจะยิงไม่เยอะเท่าเกมแรกนะแต่เชื่อว่าก็น่าจะชนะได้สบายๆอยู่นะ อาจจะเป็น 2-0 แล้วก็ 3-0 นะครับผม และนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ